สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีนะครับพี่ๆ <laughs> คอแหบเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มีโอกาสไปที่จังหวัดศรีสะเกษว่าจะไปดูสนามพระใกล้บ้านสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือโอกาสไปไหว้ขอพรหลวงปู่สวง แห่งวัดไพรพัฒนา ทั้งที่ไปขอพรเอาไปดูโบราณสถานเจดีย์กุดแห่งวัดเจ๊กโพพฤกษ์ก็ลงคลิปไปแล้วก็ฝากพี่ๆรับชมด้วยนะครับ ก็ไปขอพรมา และถือโอกาสไปดูพระ ที่ตลาดพระมาบ้าง ก็ได้พระมาเป็นพระขุนแผนครับ เป็นพระที่เคยเล่าในคลิปเป็นประจำเคยนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลเนี่ยสายพราย ก็มีโอกาสไปเช่า มาถึงแล้วก็เปิดเลยนะครับ <laughs> นี่ลงคลิปเลย <laughs> โอ้เสียงแหบไปนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือเป็นพระขุนแผนพงพายมหาภูตครับตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ ตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ ไม่ชัดแล้วนะครับเนี่ยตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ก็เป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านนะเป็นเนื้อว่านผสมผงพุทธคุณ ขุนแผนพงพรายมหาภูตนี้ สร้างคาบเกี่ยวกันระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ถึงมกราคม 2567 เดี๋ยวประวัติพระเนี่ยผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรก ประวัติพระในคอมเมนต์แรกผมจะฝากรายละเอียดไว้นะครับคร่าวๆก็คือจะสร้างรวมกันทั้งหมด 2 พิมพ์ด้วยกัน ด้านหน้านี้คือพิมพ์ พรายกุมารนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือพิมพ์พรายกุมาร พิมพ์พรายกุมารนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 7 แบบด้วยกันนะครับ เป็น 7 แบบด้วยกัน เช่นมี ฝังผงพรายกุมารด้านหลัง ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ฝังตะกรุดโทน ตะปูอาถรรพ์ฝังกุมารรองพิมพ์ต่างๆ และหลังเรียบมีจานนี่คือหลังเรียบมีจานนะครับ ชุดนี้สร้างทั้งหมด 5,000 องค์ แบบที่ 2 เป็นแบบพิมพ์ทรงพลใหญ่ พิมพ์ทรงพลใหญ่นี้มีอยู่ 1,500 องค์ สร้าง 1,500 องค์ แบ่งออกเป็น 3 พิมพ์ด้วยกัน เป็นพิมพ์พรายกุมาร 100 องค์ แล้วก็ลองพิมพ์ฝังพรายกุมารอีก 6 องค์นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นหลังเรียบมีจาน เดี๋ยวผมมีตัวอย่างอยู่นะครับแต่ไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้วนะครับ แบบ ปล่อยไปแล้วเนาะ มีพี่บูชาไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับมวลสารนั้นมากมาย รวมทั้งว่านมหาเสน่ห์ว่านดอกทองว่าน108ดินโป่งตะกอนเผาผี ดินอาถรรพ์7ป่าช้าน้ำมันพรายเขมรต่างๆ แล้วก็มีน้ำมันพรายจากพระอาจารย์แปรวัดบ้านคูบพระอาจารย์แปรนี่ผมไปกราบประจำเข้มขลังมากนะครับ เดี๋ยวผมถ้าไปอีกเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปบรรยากาศ แล้วก็การสนทนากับหลวงพ่อมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนวิธีการบูชานั้นก็อธิษฐานได้ตามใจนึกเพราะว่าพระเกจิคณาจารย์นั้นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับเอาคร่าวๆเนาะแหมมันได้เล่าแล้วก็เล่าไป <laughs> ได้เล่าแล้วก็เล่าอีกสักหน่อยเนาะนะครับได้เล่าแล้วเล่าอีกสักหน่อยนะครับโอ้สวยงามนะครับจานยันมานะครับได้เล่าแล้ว ก็มีวิธีปลุกเสก5วาระด้วยกัน วาระที่1นะครับหลวงปู่พุทธาวิมโรอายุ66ปี29พรรษาวัดบ้านค้อตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรปลุกเสกวาระแรกนะครับวาระที่2หลวงปู่สุพรรณอายุ91ปี71พรรษานะครับวัดซำตาโตงตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษปลุกเสกวาระที่3หลวงปู่วิเชียรวิมโลนะครับอายุ90ปี40พรรษาวัดบ้านเสมอใจท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กวยด้วยนะครับองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับปัจจุบันอายุ90กว่าแล้ว แล้วก็มีหลวงปู่คำสิงห์อายุ105ปี80พรรษาอันนี้ท่านเพิ่งมรณภาพไปอยู่วัดปราซิวอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ และสุดท้ายคือหลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพันธ์ธรรมพรนะครับอายุ75ปี55พรรษาองค์นี้ไม่ธรรมดาครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นผู้สร้างพระขุนแผนพรายเสาห้าที่ปลุกเสกเสาห้าในรอบ100 ปีช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับถือได้ว่าเข้มขลังมากนะครับรุ่นนี้ทั้งมวลสารต่างๆนะครับแต่ที่นิยมกันที่สุดเลยก็คือจะเป็นพระที่มองเห็นมวลสารได้อย่างชัดเจน แต่ว่าอันนั้นก็เริ่มหายากแล้วนะครับก็เลยไปตามเช่ามาได้มาใหม่ชุดที่เห็นนะครับ เป็นพิมพ์พรายกุมาร โอ้ยนะครับ <laughs> คอย นะครับนะมาดูกันครับนี่ครับนี่คือหลังเรียบมีจานนะครับ นี่คือเป็นพิมพ์พรายกุมารดูคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านที่สวยนะครับ แสงจ้าไปหรือเปล่า เป็นเนื้อว่านที่สวยนะเห็นไหมครับขนาดก็เป็นพอดีพอดีแต่ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มาก สวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยมาส่องกันดูเนาะอันนี้ก็จะมีติดมวลสารอยู่บ้างนะครับนี่เป็นเนื้อว่านเหมือนกันนี่ฮะเห็นไหมครับ จะเห็นมวลสารเป็นอัฐิชัดเจนนะครับแต่องค์ที่ติดมวลสารอัฐิชัดเจนเนี่ยก็มีพี่ๆที่สนใจเช่าบูชาไปกับผมเนี่ยก็หมดแล้วนะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นนี้ได้รับความนิยม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องพุทธคุณของผงพรายเนื่องจากมีความชัดเจนเรื่องผงพรายนะครับนี่ฮะ ดูครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าประวัติพระอย่างชัดเจนเนี่ยผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับประวัติพระเนี่ยจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกก็ไปย้อนกลับรับชมกันได้นะครับนี่ฮะ ดูครับ โอ้ยนะครับเนื้อว่านเน้นๆเลยนะครับชุดนี้ที่ได้มาจะออกว่านชัดเจนมากนะครับแต่ว่าชุดที่ติดอัฐิไปนั้นโอ้มีผู้ใหญ่ใจดีก็นิมนต์ไปแล้วนะครับ องค์นี้เหมือนกันนะครับติดอัฐิมานิดหน่อยนะครับเห็นไหมขาวๆนี่ฮะ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ รอยปริแตกนี้เกิดเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่า ด้วยความที่เป็นเนื้อว่านนะครับปั๊มออกมาหลังจากที่ว่านนั้นมันเปียกใช่ไหมถ้าว่านนั้นมันแห้งก็จะเกิดการเซตตัวของเนื้อหามวลสารนะก็อาจจะมีรอยหดรอยย่นบ้างเป็นธรรมดาเป็น เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย อันนี้เป็นรอยจากบล็อกนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นะฮะ องค์นี้ก็สวยงามครับเนี่ยฮะ จะมีรอยลานคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าพระออกจากบล็อกเดียวกัน นี่ฮะ ติดมวลสารอยู่มาบ้างนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ถือได้ว่าเป็นพระที่พระดีพิธีใหญ่นะครับเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงของอีสานใต้นะครับ มีหลวงปู่ที่จังหวัดผมด้วยปลุกเสกคือหลวงปู่พุทธาวิมโลท่านอยู่ที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร นี่ฮะ องค์นี้ก็เป็นเนื้อว่านนี่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับ การรวบรวมชนวนมวลสารเนี่ยก็ต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับโอ้ยกว่าจะได้ว่านครบทั้ง108ประการว่านมงคลต่างๆที่มาปั๊มเป็นพระเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ดมดูพระยังมีกลิ่นของว่านอยู่หอมๆจางๆนะครับนี่ฮะและนี่ก็คือพระขุนแผนผงพายมหาภูตที่ผมได้มาแล้วก็นำมาทำคลิปในวันนี้นะครับนี่ฮะดูครับ สวยงามนะครับนี่ เป็นพิมพ์พรายกุมารครับพุทธคุณนั้นเข้มขลังโดย พุทธานุภาพของพุทธคุณและอิทธิฤทธิ์ของพ่อพรายแม่พรายแน่นอนนะครับนี่ฮะ มีพรายสถิตอยู่ทุกองค์นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับมีพรายสถิตอยู่ทุกองค์ นะฮะดูครับ นี่ฮะ สวยงามครับพี่ๆหากพี่ๆชอบหรือสนใจนะครับก็ทักไลน์กันเข้ามา 064-774-4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับก็เป็นเบอร์โทรเดิมนะครับกระดาษไม่รู้หายไปไหน <laughs> นะครับเป็นเบอร์โทรเดิมก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับนี่คือเบอร์โทรของผมนะครับ 064-774-4808 เป็นเบอร์โทรของผมเบอร์เดียว ID ไลน์เดียวนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับมาสอบถามกันได้ขอชมภาพได้นะครับพี่ๆ โอเคครับใครเข้ามาชมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อน คลาสสิกสวัสดีครับ